ตัวไฟก่อนให้ชัดๆ ในส่วนของตัวไฟพี่ดูนะ โคมไฟอ่ะปรับดีไซน์เป็นสีแฉกแบบนี้ คือสวยงามจริงๆ ไฟเลี้ยวด้านนี้ ไฟเบรกด้านบนนะคะสำหรับตัวรถ แล้วก็ตรงนี้ ไฟหรี่ด้านหลังยิงยาวมาถึงกลางของตัวฝาท้ายเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีมอยู่ที่สนาม test drive ของตัวรถ มิว เอ็กซ์ ล่าสุดนะคะ ด้านหลังบีมก็คือจะเป็นในส่วนของตัวรุ่น Active นะคะ เดี๋ยวบีมจะพามาดูวันนี้บรรยากาศอาจจะแปลกตานะคะสำหรับพี่ๆที่เป็น เอฟ ซี ช่องบีมนะ เพราะว่าวันนี้จำเป็นจะต้องถ่ายเองนะคะสำหรับตัวรุ่น Active เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า Active เนี่ยเป็นหนึ่งรุ่นที่ยังน่าซื้ออยู่ไหม แล้วก็ออปชันที่เพิ่มเติมเข้ามามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะไปค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับตัว Active บีมต้องบอกว่าราคาปรับเพิ่มมาแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ราคาของตัว Active เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน สีขาวมุกยังคงมีค่าสีเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆตรงนี้ต้องบอกก่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เช่นเคยค่ะ จะบอกว่าสำหรับตัวคันจริงตัว Active เนี่ยสวยจริงๆ ยิ่งที่เป็นสีขาวมุกนะพี่สวยมากๆนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าบีมยังไม่เห็นตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เห็นตัวโชว์เนี่ยตัว display เนี่ยแค่ตัวสีขาวมุกเท่านั้นค่ะ ในส่วนของตรงนี้บีมต้องบอกว่าของตัว Active เนี่ยมีการปรับดีไซน์หน้าหลังใหม่หมดเลย เดี๋ยวบีมขอเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะคะ ก็คือตัวฝากระโปรงสำหรับตัวฝากระโปรงด้านหน้าพี่ดูชัดเลยตัวฝากระโปรงตรงนี้มีการปรับดีไซน์มาทั้งหมดด้านข้างจะเห็นชัดมากนะคะ feel เนี่ยคล้ายๆในส่วนของตัว D-Max เลยนะ ถัดมาของตัวโลโก้รถ Isuzu ของเราจะไม่ใช่ Isuzu แบบตะโกนแล้วนะพี่นะ พี่ดูคือเขาอะมีการปรับดีไซน์มาค่อนข้างที่จะเล็กลงแล้วก็สวยงามจริงๆ ตัดรับกับกระจังหน้าด้านหน้าพี่ดูตรงนี้นะคะสำหรับกระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยมีปรับเป็นสอง layer นะคะสำหรับทางด้านนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ Piano Black เป็นรังผึ้งชิ้นนี้พี่แปลกตามากจริงๆแบ่งเป็นสี two-tone เลยปกติตัว Active เนี่ยตัด layer จริงแต่ว่าไม่ชัดเจนขนาดนี้ตรงนี้ชัดเจนแล้วก็สวยงามนะคะสีเนี่ยจะเป็นสีออกเทาเกนิดนึงนะคะส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นอีกชิ้นงานหนึ่งที่เป็นสีตัวขอบด้านล่างนะคะของตัวรถนะ bumper หน้ามีการปรับดีไซน์มาใหม่ค่ะ bumper เป็นสีดำด้านนะแล้วก็มีตัดดีไซน์พี่ดูทางด้านนี้
นครพนมครับอยู่ไหมครับ
เป็น curve เข้ามา
ไม่อยู่กับช่างนะครับผม
อ่า curve เข้ามาเป็นสองชั้นต้องบอกว่าดีไซน์สวยจริงๆสำหรับตัว bumper ด้านหน้านะคะ ถัดมาในส่วนของตัวไฟตัดหมอกกันบ้าง ไฟตัดหมอกตรงด้านนี้พี่ ชัดเจนเลยว่าไฟมีการปรับดีไซน์มาใหม่ สวยงาม แต่ตัวรุ่น Active จะยังไม่มีไฟตัดหมอกนะ แต่สามารถติดได้เหมือนเดิมเลย ตำแหน่งเซ็นเซอร์จะอยู่ทางด้านนี้ สำหรับพี่ๆจะติดเซ็นเซอร์ก็คือติดตำแหน่งนี้ได้เลย แล้วก็ของตัวกระจังหน้าก็จะอยู่ด้านนี้ สำหรับพี่ๆที่ต้องการติดเซ็นเซอร์นะคะ สี่จุดด้านหน้านะ แล้วที่สำคัญนี่เราเห็นช่องลมตรงนี้ไหม ในส่วนของช่องลม Aerodynamic ตรงนี้มีมาให้แล้วนะคะ เป็นช่องลมให้มีความรู้สึกว่าลู่ลมได้ดีขึ้น ปรับดีไซน์มาสวยจริงๆ ตรงจุดเล็กๆตรงนี้ทาง Isuzu เขาก็ทำออกมาในตัวเริ่มต้นนะคะ ไฮไลท์สำคัญของเรากันในส่วนของไฟหน้ารถ สำหรับไฟด้านหน้าพี่ดูสวยนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยกับไฟ daylight อยู่ในโคมเดียวกันทั้งหมด ชัดๆเลยไฟหน้าสวยจริง ตัดด้านในเนี่ยโคมพี่เป็นสีดำเงา ให้ความรู้สึกเหมือนดูดุดันเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆในส่วนของไฟด้านหน้า โอเค ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างตัวรถกันค่ะ สำหรับด้านข้างตัวรถต้องบอกว่าไฟเลี้ยวยังคงอยู่ที่แก้มด้านข้างเหมือนเดิมนะคะสำหรับแก้มด้านข้างตรงนี้ทำไมถึงยังอยู่อยู่ เพราะว่าตัวกระจก พี่ดูกระจกเนี่ยยังเป็นกระจกในส่วนของตัวผลักมือปกติ ใช้งานแบบ standard นะคะ เวลาที่เราจะผลักเก็บเนี่ยเราก็แค่
ขออนุญาตเรียกเข้ามา
พับไปแบบนี้
standby ก่อนนะคะกลุ่มสองค่ะจากชลบุรีอีซูซุเซลและระยองอีซูซุเซลนะคะ
อ่าแค่นั้นเองนะคะสำหรับการใช้งาน แต่ว่า ตรงนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมเหมือนเดิมได้แน่นอนนะคะ
คุณปิยนันท์คุณปริยาและคุณพงษ์พัฒน์ค่ะ
แล้วก็ เป็นงานเบิกศูนย์ด้วยนะก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับตัวกระจกพับไฟฟ้าตรงนี้นะคะ
มา standby ที่ station ห้องสามร้อยหกสิบองศาได้เลยนะคะ
ถัดมากันแบบเร็วๆเลยสำหรับคิ้วขอบประตูตรงนี้ก็ยังไม่มีการปรับดีไซน์นะคะ ของขอบกระจกตรงด้านนี้นะก็เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ
คุณพานุพันธ์คุณการดาและคุณพานุวัฒน์ค่ะ
ในส่วนของถัดมาค่ะตัวล้อแม็ก เรามาดูที่ล้อแม็กกัน ล้อแม็กยังคงเป็นดีไซน์เดิมนะคะ เป็นแม็กหกก้านเหมือนเดิม ขนาดไซส์ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เหมือนเดิมสเปคเดิมทุกอย่างเลย สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ แต่ต้องบอกว่าตัวรุ่น Active น่าเสียดายนะคะ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีการเปลี่ยนของตัวแม็กนะ ทุกเกรดทุกรุ่นเนี่ยที่ปรับ minor มาเนี่ย ตรงนี้เขามีการเปลี่ยนทั้งหมดนะคะ ยกเว้นตัว Active รุ่นเดียวเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะว่าด้านหลังดีไซน์เป็นยังไงโอเคค่ะ เรามาถึงด้านหลังของตัว Active กันแล้ว ต้องบอกว่าด้านหลังสวยมากจริงๆ รถที่สีขาวมุกแล้วก็ตัดด้านหลังแบบนี้สวยนะคะ ชิ้นแรกเลยปรับดีไซน์ในส่วนของตัวสปอยเลอร์บนใหม่ มีความยื่นลงมาอีกนิดนึงนะพี่นะ จากอันเดิมเนี่ยเขาจะเว้าเข้าไปสำหรับพี่ๆที่รู้สึกว่าอ่าด้านบนของตัว Active เนี่ยรู้สึกว่ามันแบบไม่ค่อยงอนเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่รับกับทางด้านหลังตรงนี้สวยจริงๆ ปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด รวมทั้งตัวด้านตรงของคาดเอวมีมาแล้ว เดี๋ยวบีมขอเริ่มที่ตัวไฟก่อนให้ชัดๆ ในส่วนของตัวไฟพี่ดูนะ โคมไฟอ่ะปรับดีไซน์เป็นสีแฉกแบบนี้ คือสวยงามจริงๆ ไฟเลี้ยวด้านนี้ ไฟเบรกด้านบนนะคะสำหรับตัวรถ แล้วก็ตรงนี้ ไฟหรี่ด้านหลังยิงยาวมาถึงกลางของตัวฝาท้ายเลยนะคะ ไฟทั้งเส้นเลยนะ แล้วก็ตรงด้านนี้ อ่ะด้านนี้ยังเป็นสีดำเงา Piano Black นะ ไม่ได้มีไฟเหมือนตัวไฟด้านท้าย ไม่ได้เป็นไฟยิงยาวนะพี่นะ ปรับเป็นดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ฝาท้ายมีการเปลี่ยนฝาท้ายแน่นอนชัดเจน มี curve ด้านบนตรงนี้ ปกติตัว Active เนี่ยจะเว้ามาเลย แต่ตรงนี้แบ่งเป็นสอง layer เข้ามานะคะ ของตัวรุ่น Active ด้านหลัง ในส่วนของตัว bumper ท้าย เดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆ ปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะคะ ตรงด้านนี้ เดี๋ยวดูมุมด้านข้าง ของตัวชิ้นงานของตัว Active เนี่ยเขาจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะ จะไม่ได้เป็นดำเงาเหมือนตัว อาร์ เอส นะคะ อ่า สวยงามด้านหลังจะไม่มีโคมมาของไฟถอยเหมือนตัวรุ่น อาร์ เอส ด้วยเช่นกันค่ะ ตรงด้านนี้ ให้พาดูแบบชัดๆสำหรับด้านหลังตรงนี้นะพี่ รับรองว่าถูกใจแน่นอนสำหรับสาย Active แต่งไม่เยอะ ใส่ล้อแม็กเปลี่ยนกระจกใส่ไฟตัดหมอกตรงนี้ก็สวยลงตัวแล้วนะ เดี๋ยวที่นี้เราลองไปดูภายในกันดีกว่าค่ะ ว่าภายในมีการปรับออปชันอะไรบ้างไปชมกันค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ เรามาอยู่ภายในในห้องโดยสารของตัว Active แล้วนะคะ ต้องบอกว่าในส่วนของพวงมาลัยตัวรุ่น Active เนี่ยยังคงไม่ใช่พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ วัสดุเป็นยูนิเทนเหมือนเดิมเลยในการใช้งานก็เป็นพวงมาลัยที่ไซส์ใหญ่จับง่ายกระชับมือเหมือนเดิมนะคะ ของตัวหน้าจอก็ยังเป็นหน้าจอแบบอนาล็อกเหมือนเดิมมีแค่เรือนไมล์ดิจิตอลแค่ตรงกลางเหมือนเช่นเคยเลยนะ แต่ตัวของปรับดีไซน์ใหม่ไหมปรับดีไซน์เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ถัดมาระบบ Cruise Control ที่พี่ๆถามกันมาเยอะว่ามีมาได้ยังของตัวรุ่น Active ยังไม่มีมาค่ะ Cruise Control จะยังมีในรุ่น Elegant เริ่มขึ้นไปนะคะ ในส่วนของตัว Push Start ก็ยังไม่มีมาเช่นเคย ยังเป็นตัวกุญแจไขเบ้าไขแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ที่ปรับเปลี่ยนแน่นอนที่สุดก็คือตัวจอ Entertain ขนาด แปด นิ้วสำหรับตัวจอตรงนี้นะพี่เขาปรับดีไซน์ให้เหมือนตัว D-Max เลย สายชาร์จเป็น Type C มาแล้วนะคะ ตรงด้านนี้ แล้วก็สำหรับหน้าจอ Entertain สามารถดูองศาของตัวรถได้ด้วยเหมือนตัว D-Max เลยนะคะ ปรับ volume ทุกอย่างเป็นอนาล็อกใช้งานง่ายแน่นอน confirm ของตัว Active เนี่ยสำหรับช่องด้านนี้ จะหายไปแล้วนะพี่ทำเป็นวัสดุบุนุ่มเข้ามาแทน feel เดียวเหมือนคล้ายๆที่พักแขนเลยตรงนี้ไม่มีมาแล้วนะอาจจะเป็นเพราะการปรับดีไซน์เนี่ยให้ดูดุดันมากขึ้นแล้วก็จะได้สวยงามนะคะ ถัดมาตัวกระจกนะกระจกก็ยังคงเป็นกระจกที่ใช้งานแบบอนาล็อกนะคะมีแยกมือมาให้แบบนี้แต่ว่าไม่ได้เป็นกระจกตัดแสงนะสำหรับกระจกตัดแสงก็จะมีในรุ่น Elegant ขึ้นไปค่ะโอเคสำหรับภายในทุกอย่างก็จะเดิมๆพี่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีเพิ่มเติมในส่วนของตัวนี่ การเผาไหม้ของตรงด้านนี้สำหรับตรงนี้นะคะของตัว Active เนี่ยมีระบบในส่วนของตัวออโต้มาอยู่แล้วแต่ว่ากรณีที่ลูกค้าเนี่ยขับรถที่เขาเรียกว่าระยะทางไม่ได้ไกลมากก็สามารถกดปุ่มเผาไหม้ทางด้านนี้ด้วยตนเองได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวบีมจะทำคลิปรีวิวในส่วนของ ระบบนี้ให้ชมคลิปเต็มๆกันอีกทีนึงเนาะ ด้านหลังก็เหมือนเดิมค่ะดีไซน์ของภายในเหมือนเดิมเลยไม่มีเปลี่ยนแปลงค่ะ โอเคค่ะสำหรับตัว Active นะคะก็จะเป็นรีวิวประมาณนี้เลยพี่ต้องขอโทษทีนะคะที่จะไม่ได้ชัดจัดเต็มเนาะเพราะว่าก็มีทางเจ้าหน้าที่ท่านอื่นเนี่ยเขาก็รีวิวอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะ หัวหน้าทีมนะคะพี่อิดอันนี้ก็รีวิวตัว Active ไปด้วยยังไงก็รอติดตามช่องเราทั้งสองคนได้เลยนะคะจะนำในส่วนของตัวคลิปแล้วก็ระบบ เอ ดี เอ เอส ที่มีมาทั้ง สิบเจ็ด ระบบให้กับพี่ๆนะคะฝากพี่อิดฝากนิดนึง
รับประกันว่าแจ่มแน่นอนครับ เดี๋ยวผมไปท่องระบบ เอ ดี เอ เอส ทั้ง สิบเจ็ด ระบบก่อน
แล้วก็รอติดตามเราทั้งสองคนด้วยนะคะยังไงฝากไว้ด้วยพี่ของเรานะคะเปิดรับจองตัวรถ Isuzu Mu X ทุกรุ่นแล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่แล้วครับผม ราคาออกมาแล้ว แล้วก็รุ่นพิเศษรุ่นย่อยอย่างที่บอกกันไป มีรุ่นเพิ่มมาอีกหนึ่งรุ่นคือตัว อาร์ เอส ตัวท็อปสุด รับประกันความเจ๋งความแซ่บนะครับ ยังไงก็ฝากตัวรุ่นเริ่มต้นตัวนี้น่าจะขายดี เพราะว่าทรงหน้าตาสวยขึ้นราคาปรับขึ้นนิดเดียวเอง
ถูกต้องค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยติดต่อบีมนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม นะคะเบอร์นี้คือไลน์บีมเลยเป็นทีมงานเดียวของพี่
ครับ หรือว่าโทรหาเบอร์อีกก็ได้นะครับ
ซื้อกับบีม
ศูนย์ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์ไลน์เหมือนกันครับ
โอเคค่ะฝากไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย